สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง tu-get Reading ค่ะ tu-get Reading เนี่ยเราก็จะมีเทคนิคมากมายเลยในการที่ทำข้อสอบเจ้า tu-get Reading นี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเหมือนกับว่าดูว่าลักษณะคำถามใน reading เนี่ยเขาจะถามอะไรบ้าง แล้วคำถามที่คนมักจะพลาดเนี่ยเดี๋ยวเรามาฝึกดูกันสักสองแบบฝึกหัดนะคะ ว่าวิธีการทำทำยังไงค่ะ อันแรกนะคะเราไปเริ่มดูจาก type of question ของ reading ก่อนนะคะ type of question ของ reading เนี่ยเราจะมีด้วยกันเนี่ยเราแบ่งออกเป็นอันแรกคือ text explicit ก็คือหมายความว่าไง หมายความว่าเห็นชัดจาก text ไอตารางแรกเนี่ยคือหมายถึงว่า text บอกไว้ยังไงเนี่ยเราเห็นชัดๆเลยจาก passage จาก text จากข้อความที่มีให้เนี่ยเห็นก็ตอบได้ เพราะว่ามีเคลียร์มากใน passage เขาเขียนไว้ชัดๆ ตรงๆเลยเราก็แค่หยิบมาตอบ หยิบมาตอบ หรือไม่ก็แค่ recheck detail ให้ถูกต้องนะคะ นี่คือ text explicit ถัดมาค่ะคือ text implicit text implicit เนี่ยคือว่าไม่ได้บอกไว้ชัดเจนคือซ่อนไว้ หมายถึงว่าเราจะต้องตีความเองบ้างนะคะ มันเป็นการอ่านแล้วเราจะต้องมาตีความเองด้วยว่าจาก text แล้วเขาน่าจะพูดหมายถึงอะไรบ้าง นี่คือ text implicit นะคะว่ามันไม่ได้พูดไว้ชัดเจน ส่วนตารางสุดท้ายคอลัมน์สุดท้ายนะคือ script implicit ก็คือเหมือนจากบทที่บทพูดหรืออะไรก็ตามใน passage เนี่ยที่ไม่ได้บอกไว้ตรงๆเหมือนกันก็คือ ซ่อนไว้บอกบอกเป็นในในคือ อันนี้ยิ่งไม่มีเลย ไม่มีจากเรื่องเลยเราต้องคิดเอาเองเลย คิดเอาเองจากเรื่องโดยที่ไม่ให้เพี้ยนไปจากเรื่อง มันต่างกันตรงที่ว่าไอ้เจ้า text implicit เนี่ยมันยังมีเขียนอยู่บ้าง มันยังมีเขียนในแต่ละ passage ในแต่ละ paragraph นะคะ แล้วเราก็มาเออแปลงเอาอีกทีเรามาสรุปเองอีก แต่เอา script implicit เนี่ยคือมันไม่มีเขียนไว้เลย มันเป็นอะไรที่อ่านปุ๊บแล้วเราต้องมาตีความต่อเองเพราะฉะนั้นเวลาเจอคำถามพวกอย่างเงี้ย มันจะค่อนข้างยากกว่านะคะ ทีนี้เรามาดูว่าลักษณะที่เขาจะถามของแต่ละอันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง อันแรกเนี่ย text explicit เนี่ยคำถามเขาก็จะมีสิ่งที่ถามคือ meaning ความหมายอย่างเช่นถาม pronoun นะคะ ถาม pronoun ถาม vocab ก็จะเป็นความหมายของเรื่องนะคะ หรือว่า pronoun ตัวนี้แทนใคร คำศัพท์คำนี้หมายความว่าอะไร เป็น closest meaning คืออะไร นี่คำถาม basic ที่เจอแน่ ๆ นะคะ ต่อมา inference ก็คือคำถามที่มีการ infer ได้จากการอ่านเรื่อง อันเนี้ยเจอบ่อยมากนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดเรื่องนี้กัน เพราะว่าคนชอบหลงจำไว้เลยว่าคำถาม infer เนี่ย เอาสิ่งที่มีใน passage เท่านั้น ไม่มีอย่าเอามา อย่าคิดเองต่อค่ะ ต่อมาคำถามที่เป็น explicit อีกก็คือ reference relation เป็นอะไรที่มีการอ้างอิงไว้ใน passage ชัดเจน มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนใน passage ต่อมาค่ะ accurate แล้วก็ inaccurate คำถามถูกผิด true or false นั่นเอง true จาก passage คืออะไร false จาก passage คืออะไร ก็เห็นได้ชัดว่ามันแค่ recheck ข้อมูลใน passage Fill in the gaps ก็คือมีให้เติมข้อความบ้าง แล้วก็เหมือนแค่อ่านแล้วสรุปจาก paragraph นั้นจาก paragraph นั้นข้อความหลังจากนั้นมันควรจะเป็นอะไร ก็ได้ข้อมูลจาก passage Exception ก็คือทุกข้อใน choice A B C D ถูกหมดยกเว้นอ่ะยกเว้นข้อหนึ่งก็คือ exception มันเป็นการถาม detail นั่นเอง ข้อนี้ก็คือเราแค่ recheck ข้อมูลจาก passage มานะคะ ต่อมาถาม topic sentence ก็มีทั้งแบบ explicit และ implicit คือบางที topic sentence ก็มีเขียนให้ชัดเจนตรงๆเลยในเปิด paragraph หรือบางทีก็ไม่มีแต่ว่าเราอ่าน สาม สี่ ห้า paragraph ประกอบกันแล้วเราก็สามารถเดาได้ว่าหัวเรื่องที่พูดถึงคือเรื่องอะไรนั่นเอง ต่อมาค่ะ text implicit text implicit เนี่ยก็คือเป็นการให้ตีตีความนิดนึงจากเรื่องไม่ได้เขียนไว้ชัดเจน ให้ตั้งชื่อเรื่องบ้างละเห็นปะคะไม่ได้เขียนไว้แต่ว่าอ่านมาห้า paragraph แล้วเราสามารถตั้งชื่อเรื่องได้ว่าอะไรบ้าง ตั้งชื่อเรื่อง เช่นกันค่ะ topic sentence เหมือนที่พูดไปเมื่อกี้นี้ main idea อ่ะให้หา main idea ของเรื่องจำไว้นะคะ main idea คือสมมติเรื่องมีห้า paragraph main idea คือไม่ใช่เป็นเรื่องใน paragraph ใด paragraph หนึ่ง แต่ต้องเป็นในเรื่องที่ประโยคนั้นนะพูดถึงแล้วสามารถกรุ๊ปห้า paragraph นั้นได้อยู่ในประโยคเดียวคือ main idea ค่ะ main purpose ก็คือคล้ายๆกันวัตถุประสงค์ของเรื่องเลยประมาณนี้นะคะ ที่เขียน paraphrase ให้ตีความนะคะ ขยายความว่าสมมติ author พูดในประโยคนี้แบบนี้สามารถตีความ paraphrase ได้ว่าแบบไหนก็คือลักษณะการตีความ reference ก็คือ refer นั่นแหละเขียนว่าเออเอออาจจะหมายถึงว่าคำนี้ refer ถึงอะไรในประโยคหรือใน passage นั้นนะคะ ก็เป็นการเรื่องของอะไรที่ต้องอ่านแล้ววิเคราะห์เองอีกนิดนึง ส่วนอันสุดท้ายที่บอกว่าไม่มีในเรื่องเลยต้องสรุปเองให้ได้นะคะ อันแรกคือ contextual clue ก็คือ context clue อาจจะมีให้เติมไม่มีคำอะไรเว้นไว้ แต่ว่ามีตัวใบ้จาก passage เนื้อเรื่องนั่นเอง แล้วมาเติมเป็น context clue word replacement เติมคำที่เว้นไว้อ่ะก็อาจจะมีให้เติมคำเชื่อม เช่นคำเชื่อมดูว่ามันสอดคล้องกันระหว่าง paragraph ไหมหรือขัดแย้งกัน หรือว่าเติมคำศัพท์ที่น่าจะเป็นไปได้สำหรับเนื้อเรื่องเนี่ยค่ะ author mood กับ tone ก็คืออ่านจบปุ๊บตีความได้ไหมว่าคนเขียนรู้สึกยังไงกับเรื่อง คนเขียนเป็นคนโทนแบบไหนเออแนว happy แนว sad หรือแนวแบบเออวิพากษ์วิจารณ์ criticize อะไรอย่างเงี้ยค่ะ prediction คาดการณ์อย่างเช่นอาจจะบอกว่า if the author will write the next paragraph, what would it will be ประมาณนี้มันควรจะเป็น paragraph เนื้อหาแนวประมาณไหนเอ่อ conclusion สรุปความได้จากเรื่องสรุปว่ายังไงได้บ้าง ก็เนื้อหาเนี่ยที่เป็นลักษณะคำถาม reading เราหนีไม่พ้นพวกนี้แน่นอน ที่จะต้องเจอสำหรับ reading ทีนี้แบบฝึกหัดที่เราเอามาฝึกกันนะคะ เราจะมาฝึกทำใน สอง ส่วนค่ะ ก็คือในเรื่องของ inference นะคะ สังเกตว่าโจทย์บอกว่า circle the two inference that are most logically supported by the information provided อย่าลืมนะคะ เน้นว่า logically supported นะคะ two inference ที่มัน logical นะทีนี้เราลองอ่านเรื่องด้วยกัน แบบฝึกหัดง่ายๆ แต่เป็นการวัดกึ่นเราว่าเราคิดถูกไหมนะคะ President Lyndon Johnson had a love of giving gift อ่ะเป็นคนชอบให้ของขวัญ He especially enjoyed giving electric toothbrush to friends, admirer and even enemies. ชอบให้แปรงสีฟันไฟฟ้ากับเพื่อน ผู้ที่เขาผู้ที่มาชื่นชมเขา แล้วก็แม้กระทั่งศัตรู To his biographer Doris Kern อ่ะ He explained why I give them toothbrush because then I know that from now until the end of their days they will think of me the first thing in the morning and the last at night, he says. ก็บอกว่าคนเขียนประวัติของเขาเนี่ยก็บอกว่า President เนี่ยอธิบายว่าถ้าให้แปรงสีฟันปุ๊บเนี่ยเขาก็รู้เลยว่าคนที่ได้รับไปจะคิดถึงเขาตั้งแต่ตอนเช้าเพราะใช้แปรงใช่ไหมคะจนก็ถึงก่อนนอนก่อนเข้านอนเนี่ยเพราะว่าก็ใช้แปรงแปรงฟัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่มัน infer จากให้ถึงเกี่ยวกับเรื่องสี่บรรทัดที่ให้มาเนี่ยแล้วก็ choice A B C D E เนี่ยดูว่าข้อไหนที่มันเป็น true inference ที่มัน logically supported นะคะ เลือกค่ะ ข้อหนึ่ง Johnson want people to think of him ใช่ไหมคะ ถ้าอ่านจากเรื่องอ่ะจากสรุปใช่ เพราะว่าคิดถึงตั้งแต่เช้าก่อนเข้านอน เราเลือกข้อนี้ค่ะ ข้อที่สอง he care deeply about healthy teeth พูดไหมคะ เขาเป็นคนใส่ใจสุขภาพฟันอย่างมาก ไม่ได้พูดถึงไม่เลือกนะคะ ไม่ได้พูดถึง เพราะฉะนั้นเอาที่มันใกล้เคียงมันไม่ได้มันมันอันนี้เราคิดเองนะไม่ใช่ ข้อ C he had no enemies ไม่ใช่ ในโจทย์ก็บอกอยู่ว่า even enemy ถูกไหมคะ ข้อ D Johnson gave electric toothbrush to all of his staff ให้ staff ทุกคนไหม ไม่ได้พูดว่า all of his staff ใช่ไหมคะ ไม่เลือก เพราะฉะนั้นข้อที่เหลืออีกอันก็คือควรจะเป็นข้อที่เลือกละ Johnson expected an electric toothbrush to last a long time นะคะ ก็หวังว่าแปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ยจะใช้ได้ยาวนาน ก็คือเหมือนใช้ได้แบบใช้ตลอดเวลา ก็คือแปรงฟันเช้าก่อนเข้านอนมันอันนี้ก็พอตอบได้ แต่ข้ออื่นเนี่ยมันเป็นการติ้งต่างที่คิดเอาเองสรุปไม่ได้ มันข้อนี้ก็เลยตอบ A กับ B ค่ะ เป็นการฝึก infer นะคะ ไปดูแบบฝึกหัดถัดไปค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ เลือก true inference แล้วก็ logically support นะคะ อ่ะมาดูพร้อมกัน Researchers said that bone found in the mountains of Colorado are believed to have belonged to a supersaurus อ่ะเขาบอกว่ากระดูกที่เจอในภูเขาโคโลราโดเนี่ยมันน่าจะเป็นไดโนเสาร์พันธุ์ Supersaurus that may have been more than one hundred feet long น่าจะยาวมากกว่า หนึ่งร้อย feet เลยค่ะ กระดูกเนี่ย bones recovered so far at the site include a pelvis คือกระดูกเนี่ยมันมันถูกค้นพบเนี่ยรวมถึงกระดูกเชิงกรานที่มีความสูงขนาด six feet tall นะคะ The Supersaurus is thought to have weight about thirtyตัน น่าจะคิดว่าน้ำหนักประมาณ สามสิบ ตัน Researchers hope the complete skeleton when found will help them understand how such a huge animal could survive by eating only plants นะคะ นักวิจัยก็หวังว่าถ้าเกิดค้นพบกระดูกที่สมบูรณ์เนี่ยก็จะช่วยให้เขาเข้าใจว่าทำไมสัตว์ที่ตัวใหญ่ขนาดนั้นสามารถอยู่มีชีวิตอยู่รอดได้เพียงแค่การกินพืชอ่ะเรามาดู A B C D E ฝึกว่า inference อันไหนเข้าเข้า gap บ้าง ข้อ หนึ่ง ค่ะ ข้อ A The Supersaurus weighed more than any other known dinosaur มีการเทียบกับสัตว์ชนิดอื่นปะคะ หรือว่าบอกว่ามากกว่าไม่มี เพราะฉะนั้นไม่เลือก ข้อ B ค่ะ The Supersaurus was a vegetarian ถูกไหมคะ ถูกแน่นอนค่ะ เพราะตรงนี้ค่ะ eating only plant เราก็เลือกค่ะ ข้อ C ค่ะ The Supersaurus live only in North America อยู่แค่ใน North America ไหมคะ เขาไม่ได้บอกว่า live only นะคะ มันแค่ขุดพบเจอที่ North Colorado ตรงนั้นเฉยๆ เพราะอันนี้ไม่เอาค่ะ แปลว่าเราคิดเอง ข้อ D ค่ะ researcher continue looking for bones at the Colorado location เขาต้อง continue looking เพื่ออะไรคะ ตรงนี้ไงคะที่เขาบอกว่าเขาก็จะหา เพราะว่าจะหาที่มัน complete skeleton ให้ได้ จะได้ดูภาพรวมทั้งหมด เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราตอบได้ เข้า gap ส่วนข้อ E ค่ะ the researcher are all from the University of Colorado not mentioned ไม่ได้มีตรงไหนบอกไว้นะคะ เพราะฉะนั้น inference ที่ถูกต้องของอันนี้คือ B กับ D dog ค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดเล็กๆ น้อยๆนะคะ อย่าลืมนะคะ กลับไปตรงนี้ค่ะว่า type of question ของ reading จะมีประมาณนี้ค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ